คลิปนี้ครับรถดีอยากขายครับพามาดูรถ7ที่นั่งนะครับผมนะขับ4นะครับสภาพสวยๆนะครับไมล์เพียงแค่ 68,000 กว่ากิโลนะครับนี่รถ Ford Everest ครับคันนี้สีขาวรอบคันครับ 3.2 Titanium Plus นะครับตัวนี้ขับ 4 มีสลูปนะครับตัวนี้เป็นรถรุ่นปี 2018 นะครับผมนะอ่ะใครสนใจคันนี้ครับโทรมาครับนะสวยรอบคันนะครับราคารถคันนี้ 985,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนยาวๆได้ 84 งวดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในรถคันนี้กันนิดหนึ่งครับด้านในนะรถคันนี้ครับมาดูกันออปชั่นทุกอย่างครับใช้งานได้ตามปกติทุกจุดทุกมุมนะครับนะเบาะคู่หน้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะรถคันนี้ในส่วนจอกลางใช้งานในส่วนของกล้องหลังและ Navigator ได้นะครับนะจอทัชสกรีนนะครับแอร์ออโต้นะนี่คือสภาพด้านบนครับมีสลูปนะครับนะรถคันนี้3แถวนะครับเบาะหนัง3แถว3ตอนนะครับผมนะอ่ะสวยทุกมุมครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูรถคันนี้นะครับในแต่ละมุมนะที่ผมจะนำเสนอนะครับ มาดูครับในแต่ละมุมนะครับของเจ้า Everest 3.2 Titanium Plus คันนี้กันนะครับในแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับผมนะรถคันนี้เราแจ้งไปแล้วนะครับเป็นรถขับ4นะครับปี 18 นะครับผมนะระบบเบรก ABS นะครับถุงลมนิรภัยคันนี้ให้มา 7 จุดนะครับนะมีบันไดข้างนะครับซ้ายและขวานะครับยางเป็นยางขอบ 20 นะครับนะยาง 265 นะครับ 50R 20R 20นะครับมีชุดบันไดข้างนะขาแหลกหลังคามีให้นะครับผมแต่งสเกิร์ตนะครับด้านหน้าและด้านหลังมานะสปอยเลอร์นะครับ แนวยาวนะครับจากโรงงานด้านหลังมีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับคันนี้ยังมีในส่วนของ ออปชันนะครับในส่วนของ Navigator นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับใครครับที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมนะเอาไว้ใช้กับครอบครัวนะครับเอาไว้เดินทางผมมองว่าได้รถ ที่สภาพดีนะครับไม่เพียงแค่ 68,000 กิโลนะได้สภาพเหมือนใหม่ไปใช้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับนะอ่ะใครหาคันนี้อยู่ครับรับรองเลยครับไม่ผิดหวังนะสนใจยังไงติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาที่รถดีอยากขาย062ครับ824 251นะครับหรือต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับนะสามารถจัดได้นะครับ84 งวดนะครับออปชั่นทุกอย่างอยู่ดีมีสุขใช้งานได้ตามปกติจอเป็นจอทัชสกรีนเกียร์ออโต้นะครับ 4x4 นะพวงมาลัยเป็น multifunction ซ้ายและขวานะครับนะมีสลูปตอนบนให้มานะครับไฟหน้ารถคันนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นี่คือหน้าไมล์นะครับวิ่งมาเพียง 68,000 โล มีกล้องหลังนะครับ เอาไว้ใช้งานนะในส่วนของกล้องหลังและส่วนของ Navigator นะครับผมนะรถคันนี้ครับยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้ 4 จุดนะครับนะสปอยเลอร์หลังไฟเบรกสเกิร์ตหน้าหลังฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ ใครหาแบบออปชันเน้นๆนะครับออปชันสมบูรณ์ขนาดนี้นะเข้ามาดูกันครับนะแอร์แบ็กมีให้นะครับ7จุดนะครับสำหรับออปชันของรถคันนี้ด้านหลังมีในส่วนของที่เสียบนะครับ USB นะครับหน้าเครื่องรถคันนี้หน้าเดิมนะครับหลังเดิมเครื่องเดิมนะครับนะ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับใครนะครับที่หลงเข้ามาในช่องรถดีอยากขายของเรานะครับผมนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งผมจะหารถมือ2สภาพดีนะครับในแต่ละ segment นะครับมานำเสนอแบบนี้อยู่เป็นประจำฝากกด subscribe กดกระดิ่งเลยครับหารถมาหาที่ช่องรถดีอยากขายนะครับ